สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อมาเจาะลึกข้อมูลชุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ชื่อสาระสำคัญ จดหมายภาษีทรัมป์สร้างดีลการค้าใหม่ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเอ่อบันทึกสรุปเกี่ยวกับแนวทางใหม่ของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับในการจัดการเรื่องการค้ากับนานาประเทศ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ สกัดเอาแก่นสำคัญออกมา แล้วก็ทำความเข้าใจว่าไอแนวคิดที่ว่าจดหมายภาษีเท่ากับดีลเนี่ยเออมันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะครับ มาลองแกะกล่องแนวคิดนี้กันหน่อย จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย จุดที่น่าสนใจที่สุดของวิธีการนี้คืออะไรครับ
ค่ะ คือประเด็นหลักที่ทำให้เรื่องนี้มันดูแบบว่าแตกต่างไปเลยนะคะ ก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการทำข้อตกลงการค้าเลยค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มานะคะ แทนที่จะต้องมานั่งเจรจาต่อรองกันสองฝ่าย สาม ฝ่ายหลายฝ่ายที่มันเอ่อซับซ้อนใช้เวลานานเหมือนเดิม แหล่งข้อมูลนี้บอกว่าทรัมป์มองว่าแค่ส่งจดหมายไปแจ้งอัตราภาษีนำเข้าเอ่อประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่งไปให้ประเทศต่างๆ กว่า ร้อยห้าสิบ ประเทศเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศคู่ค้าที่แบบว่าไม่ได้ใหญ่โตมากนัก การทำแบบนี้แหละค่ะ คือเหมือนสร้างความชัดเจนไปเลย แล้วก็เหมือนกับว่าได้เสนอดีลหรือข้อตกลงไปแล้วในตัว คือไม่จำเป็นต้องมีกระบวนการเจรจาต่อรองอะไรยืดยาวอีกแล้วค่ะ
โห อย่างนี้มันเหมือนเป็นการประกาศจุดยืนฝ่ายเดียวไปเลย แล้วบอกว่านี่แหละข้อตกลงนะ มากกว่าจะเป็นการเอ่อเชิญมานั่งคุยกันหาจุดร่วมกันอย่างนั้นหรือเปล่าครับ ฟังดูเป็นการพลิกวิธีเจรจาการค้าแบบเดิมๆไปเลยนะครับเนี่ย แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ เรื่องกรอบเวลามีความเคลื่อนไหวอะไรไหมครับ
ใช่ค่ะ ลักษณะเหมือนการดำเนินการฝ่ายเดียวก่อนเป็นหลักเลย ส่วนเรื่องกรอบเวลานะคะ เดิมทีในเอกสารเหมือนจะกำหนด deadline ไว้เอ่อเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ว่าต่อมาก็มีการขยายออกไปเป็น หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ การขยายเวลานี่เอ่อแหล่งข้อมูลก็ไม่ได้บอกชัดๆนะคะว่าเพราะอะไร แต่อาจจะตีความได้ว่ามันมีความซับซ้อนบางอย่างในการดำเนินการ หรืออาจจะเป็นการให้เวลาเพิ่มให้ประเทศต่างๆ ได้เอ่อเตรียมตัวเตรียมรับมือกับแนวทางใหม่นี้ก็ได้ค่ะ
ครับครับ การขยายเวลาก็น่าคิดนะครับ อาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เอ่อคิดไว้ตอนแรก ทีนี้พอเราพูดถึงประเทศหรือกลุ่มประเทศที่ใหญ่ขึ้น อย่างสหภาพยุโรปหรือ อี ยู หรือเพื่อนบ้านใกล้ๆ อย่างแคนาดา แนวทางนี้ถูกเอาไปใช้เหมือนกันไหมครับ หรือว่าต่างออกไป เห็นในข้อมูลพูดถึงว่าทาง อี ยู ก็แบบว่าประหลาดใจเหมือนกัน
อ๋อค่ะสำหรับสหภาพยุโรปนะคะ แหล่งข้อมูลชี้ว่าพวกเขาก็ได้รับจดหมายแจ้งภาษีเหมือนกันค่ะ ในลักษณะเดียวกันเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าทาง อี ยู เนี่ยคาดหวังว่าจะมีการเจรจาต่อรองตามธรรมเนียมปฏิบัติแบบว่าทางการทูตการค้าปกติ แต่ว่าทรัมป์ก็ยังคงยืนยันมุมมองเดิมว่า จดหมายที่ส่งไปนั่นแหละคือดีลที่เสนอให้แล้ว มันก็เลยเกิดสภาวะที่แบบว่าต่างฝ่ายต่างมองสถานการณ์ไม่เหมือนกันขึ้นมาค่ะ
โอ้ เข้าใจเลยครับ คือ อี ยู มองว่า เอ๊ะ นี่มันจุดเริ่มต้นของการคุยหรือเปล่า แต่ทรัมป์มองว่าไม่ นี่คือข้อเสนอสุดท้ายแล้ว จบนะ อืม แล้วกรณีแคนาดาล่ะครับ อันนั้นดูเหมือนจะแตกต่างออกไปอีก พอสมควรเลย
ใช่ค่ะ กรณีแคนาดานี่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะตามข้อมูลนะคะ อัตราภาษีที่ถูกเสนอในจดหมายเนี่ยสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งมันโดดจากกลุ่มประเทศส่วนใหญ่มากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคือแหล่งข้อมูลบอกว่ายังไม่มีความชัดเจนเลยค่ะ ว่าสถานการณ์นี้มันจะนำไปสู่ดีลในความหมายเดียวกับประเทศอื่น ๆ หรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะว่าขนาดความสัมพันธ์ทางการค้ามันใหญ่กว่า ซับซ้อนกว่า หรืออาจจะมีประเด็นเอ่อข้อพิพาททางการค้าอื่น ๆ เข้ามาเกี่ยวด้วย ซึ่งข้อมูลที่เรามีก็ไม่ได้ลงรายละเอียดไปถึงสาเหตุตรงนั้นนะคะ
ครับ แสดงว่าหัวใจหลักของเรื่องนี้จริง ๆ ก็คือ ความพยายามที่จะเปลี่ยนนิยามคำว่าดีลทางการค้าไปเลย จากเดิมที่เป็นกระบวนการเจรจาสองฝ่าย มาสู่การประกาศเงื่อนไขฝ่ายเดียว และให้ประเทศอื่นเลือกว่าจะยอมรับไหม ซึ่งมันก็สร้างแรงกระเพื่อมแล้วก็ความไม่แน่นอนโดยเฉพาะกับคู่ค้ารายใหญ่อย่าง อี ยู และแคนาดา ที่ดูเหมือนจะมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างกันไปอีกนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การสรุปแบบนั้นครอบคลุมประเด็นสำคัญได้ดีมากค่ะ แล้วมันก็นำเราไปสู่คำถามที่แบบว่าชวนให้คิดต่อมากๆเลยนะคะว่า การดำเนินการในลักษณะนี้เนี่ยถ้าหากมันกลายเป็นแนวทางปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจริง ๆ มันจะส่งผลกระทบต่อบรรทัดฐานของความสัมพันธ์ทางการค้า แล้วก็กลไกการเจรจาระหว่างประเทศในระยะยาวอย่างไงบ้าง แล้วนิยามของคำว่าข้อตกลงหรือดีลในเวทีโลกเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนไปจริง ๆ หรือเปล่า จากการผลักดันแนวคิดนี้ นี่เป็นประเด็นที่เอ่อต้องติดตามแล้วก็พิจารณาถึงผลกระทบในวงกว้างต่อไปอย่างแน่นอนเลยค่ะ
จากข่าวช่อง NontFocus มีความเห็นว่า การที่ทรัมป์เลือกใช้วิธีจดหมายแจ้งภาษี แทนการเจรจาต่อรองแบบดั้งเดิม แสดงให้เห็นถึงแนวทางที่แข็งกร้าว และต้องการผลลัพธ์ที่รวดเร็ว ในนโยบายการค้าต่างประเทศของเขา ซึ่งอาจสร้างความผันผวนและความไม่แน่นอนให้กับตลาดการเงินโลกได้อีกครั้ง การเคลื่อนไหวในครั้งนี้อาจมองได้ว่าเป็นการกดดันให้ประเทศคู่ค้าต้องยอมรับเงื่อนไขของสหรัฐ โดยไม่มีทางเลือกมากนัก อย่างไรก็ตาม ทรัมป์ยังคงเปิดช่องให้มีการทำข้อตกลงเพื่อลดอัตราภาษีได้ ก็แสดงให้เห็นว่าเขายังคงต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสมดุลการค้า แต่ด้วยวิธีที่แตกต่างออกไป สิ่งที่น่าจับตาคือปฏิกิริยาของประเทศที่ได้รับจดหมายเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหภาพยุโรป ว่าจะมีการตอบโต้หรือปรับตัวอย่างไรต่อท่าทีของสหรัฐในครั้งนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าการที่ทรัมป์ใช้วิธีจดหมายแจ้งภาษีแบบนี้ จะส่งผลดีหรือผลเสียต่อเศรษฐกิจโลกในระยะยาวบ้างครับ มาร่วมแชร์ประสบการณ์ แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ